สวัสดีครับ ชาว Seven Knights ทู Server Global ทุกคนด้วยนะครับ ก็กลับมาพบกับผม Acid Aqua ครับ วันนี้เราจะพาไปลุยนะครับ dungeon raid นะครับ สี่ นะครับเนสตราเซอินนั่นเองนะครับ หรือว่าสมรภูมิแห่งการชำระแค้นนั่นเองนะครับ ดันชั้นที่ สิบห้า นะอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ผมก็ต้องอธิบายก่อนว่าเอ่อทีมที่ใช้ใน dungeon นี้นะครับ raid สี่อันนี้นะครับจะค่อนข้างแตกต่างจาก raid ทั่วๆไปนิดหน่อยนะครับ ก็คือว่าเราจะไม่ใช้ตัว heal นะครับ เราก็จะเน้นไปที่การทำ damage เป็นหลักนะครับเออจริงๆต้องบอกว่ามันมีวิธีการเล่น สอง แบบละกันนะครับ แบบแรกเนี่ยคือการเล่นแบบ heal ปกตินะครับ คือเราจะสามารถใส่ตัว heal มาตึงตัวได้นะครับ เช่นสมมุติว่าเล่นแบบนี้ อันนี้คือ comp ปกตินะครับ จะเป็นสกอตนะครับต้านเลือดไหล แล้วก็เป็นตัวชนของเรานะครับ ตัววินดิโก้นะครับ หรือว่าเรนนะครับก็ได้นะครับ เป็นตัวขัดบอสนะครับราเชลเป็นตัว damage ของทีมนะครับ แล้วก็ในส่วนของคารินจะเป็นตัว heal ของทีม แต่ว่าการเล่น comp แบบมาตรฐานแบบนี้นะครับ มันค่อนข้างจะผ่านได้ยากกว่าการเล่นแบบใหม่นะครับ ซึ่งเป็นการโหม damage เข้าไปนะครับ โดยที่นะครับเราสามารถจัดการเล่นโหม damage ได้เป็น สอง รูปแบบนะครับ หรือว่าเอ่อถ้าคุณต้องการเล่นเกมยื้อนะครับ คุณอาจจะเล่นเป็นรูปแบบนี้ได้ครับอ่ะรูปแบบนี้นะครับคือนะครับเราจะเล่นเป็นตัวทำ damage หมู่นะครับ ก็คือยอนฮีหรือว a ลเดอร์ก็ได้นะครับสองตัวนี้นะครับเป็นตัวที่เป็นสไตล์แรกนะครับสไตล์แรกนะครับเป็นว a ลเดอร์หรือยอนฮีนะครับเป็นตัว damage หมู่นะครับทำไมเดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ตัวขัดบอสนะครับตัวชนแล้วก็ตัว heal อันนี้จะเป็นทีมมาตรฐานนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เอ่อมีตัวละครลองปรับใช้ดูนะครับ ทีมมาตรฐาน ทีมนี้จะเน้นเคลียร์ลูกน้องบอสนะครับรวมกับ stun ลูกน้องบอสไปเรื่อยๆนะครับแล้วค่อยๆตีบอสไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ อันนี้คือเล่นเกมยื้อนะครับ อีกวิธีหนึ่งนะครับเราจะเล่นแบบโหม damage คือเราจะไม่ใส่คารินนะครับเราก็เราจะใส่ตัว damage อะไรก็ได้ที่แรงที่สุดใน ไอ ดี นะครับจะเป็นโคเซตจะเป็นเซอินหรือว่าจะเป็นเอ่อคริสเป็นมิสโซเวตเป็นเดลโลนนะครับได้หมดเลย สมมุติว่าผมใส่เป็นเซอินแล้วกันนะครับ ส่วนเอ่อตำแหน่งยอนฮีอีกตัวหนึ่งเนี่ยเราจะใช้เป็นราเชลหรือว่าคริสแทนนะครับน่าจะเป็นราเชลมากกว่าอ่าด่านนี้ถ้าเล่นเป็นตัวประชิดหมดนะครับจะควบคุมได้ง่ายกว่านะ หรือถ้าคุณเล่น comp เมื่อกี้นะครับที่เป็นระยะไกลนะครับผมก็แนะนำให้กรุ๊ปเข้ามาอยู่ใกล้ๆกันนะครับมาตีประชิดบอสจะหลบ skill บอสได้ง่ายกว่านั่นเองอ่าอันนี้คือ comp หน้าตาทีมต่างๆนะครับคุณสามารถใช้เรนหรือวินดิโก้ก็ได้นะ สามารถผ่านได้เหมือนกันนะครับ key หลักไม่ได้อยู่ที่เรนหรือวินดิโก้ครับอยู่ที่ตัว damage ของคุณนะครับว่าถ้าคุณเล่น comp นี้คุณก็ต้องตีแรง โอเคไหมถ้าคุณเล่น comp เกมยื้อคุณก็ต้องค่อยๆนวดไปแล้วก็ต้องหลบเก่งๆนะครับอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าเกิดคุณจะเอา High Speed นะครับคุณสามารถถอดสกอตออกได้แล้วใส่ damage เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้ แต่ว่าอันนั้นมันจะใช้ประดับค่อนข้างเยอะนะครับต้องใช้อมตะทุกตัวเลยหรือว่าชุบทุกตัวเลยนะครับอันนี้ผมจะมาแนะนำแบบใช้ของให้น้อยที่สุดละกันนะครับโดยที่ผมจะใส่ประดับแดงบวกนะครับไว้ที่สกอตแค่ตัวเดียวนะครับอันนี้ไม่นับแล้วกันนะยอดมนุษย์นะ <laughs> นะครับเน้นชุบกับอมตะให้สกอตนะครับ play safe ที่สกอตเพราะว่าสกอตเนี่ยมียั่วยุนะครับมันจะดึงบอสได้ทำให้สกอตเนี่ยมีโอกาสตายได้เร็วนะครับอ่ะอันนี้คือรูปแบบทีม เดี๋ยวผมจะได้ให้ดูนะครับสัตว์เลี้ยงนะครับผมอันนี้ส่วนตัวนะผมแนะนำเป็นสัตว์เลี้ยงสายอมตะนะครับหรือว่าเป็นสาย damage ก็ได้นะครับเหตุผลที่เอาสัตว์เลี้ยงอมตะนะครับเพราะว่าในช่วงที่วิ่งเข้าไปช็อตแรกเลยนะครับบอสจะตีใส่สกอตแรงมากอาจจะถึงขั้นตายเลยนะครับถ้าเรามีสัตว์เลี้ยงอมตะเราสามารถกดสัตว์เลี้ยงได้ในทันทีทำให้สกอตเนี่ยรอดไปได้ในจังหวะแรก หลังจากนั้นแล้วเนี่ยบอสจะออก skill รัวๆเราสามารถเดินหลบได้นะครับส่วนแผนนะครับเอ่อสำหรับคนฝึกเล่นนะครับผมแนะนำเป็นแผนความเร็วนะครับจะทำให้เราเดินเร็วขึ้นนะฮะอันนี้ทำให้หลบ skill บอสได้ดีขึ้นนั่นเอง ส่วน Mastery นะครับแล้วแต่ว่าเราเอาตัวละคร damage ตัวไหนมา ถ้าเป็นยอนฮีเป็นบ a ลเดอร์ก็เอา skill หมู่มา ถ้าเกิดเป็นเซอินเป็นโคเซตก็เอา skill เดี่ยวมา ระยะใกล้ระยะไกลนะครับไปปรับใช้เอานะฮะส่วนตัวแท้งนะครับสกอตใช้เป็นเพิ่ม level skill นะครับหรือว่าจะผสมป้องกันสักหน่อยหนึ่งก็ได้ เพื่อต้านเลือดไหลนะครับตัวขัดบอสนะครับเป็นเรนหรือเวนดิโก้ผมใช้เป็นตำแหน่งเดียวกันเพราะฉะนั้นผมเลยใส่เป็น cri นะครับเข้ามา ราเชลนะครับสามารถเล่นเป็นตำแหน่งของคารินได้คือลด cooldown นะครับใส่ลด cooldown ได้นะครับแล้วก็ตัว damage หลักอีกตัวหนึ่งผมใส่เป็น critical นะครับเป็นเซต damage ที่แรงที่สุดของผมเนาะประมาณนี้นะครับหรือจะเอา critical มาให้ราเชลก็ได้เพราะว่าวินดิโก้เนี่ย damage มันเอ่อไม่ได้ดีอะไรนักนะครับอ่ะผมเปลี่ยนแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ว่าเรามีตัวอะไรเป็นตัว damage นะ ถ้าเรามีเรนนะครับ เราอาจจะให้เรนใส่ cri ก็ได้นะครับ ถ้าเราไปใช้เวนดิโก้เวนดิโก้มันไม่มี damage เราก็ใส่อะไรก็ได้มานะครับ ได้หมดนะครับ หรือจะเล่นแบบเมื่อกี้ก็ได้นะครับ เช่นเอ่อผมเล่นเป็นเรนใช่ไหมอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็เอาราเชลใส่ cri อ่าใส่ลด cooldown แล้วให้เรนทำ damage ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือคุณจะให้ราเชลทำ damage ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้จัดได้หลากหลายสไตล์นะอ่ะอันนี้คือรูปแบบทีมที่ผมจะแนะนำนะครับ ทีนี้ก่อนจะเข้าไปเล่นนะครับ ผมจะแนะนำในส่วนของรูปแบบ skill ของบอสให้ก่อนนะครับว่าบอสมี skill อะไรบ้างแล้วต้องหลบอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยคือต้องบอกก่อนว่าบอสเนี่ยจะเสกลูกออกมาได้เรื่อยๆนะ เนื่องจากว่าบอสเนี่ยจะเสกลูกมาทีละตัวทีละตัวทีละตัวออกมาแบบต่อเนื่องนะครับ แล้วมันจะ buff stack นะครับพลังโจมตีให้กับบอสไปเรื่อยๆ ถ้าบอสเก็บถึง สามสิบ stack มันจะตีแรงมาก skill เดียวหรือว่าตีธรรมดาทีเดียวยังไงเราก็ตายนะครับ อ่ามันจะเหมือนกับอารมณ์แบบว่าบอสคลั่งแล้วอะครับท่านผู้ชมมันจะแรงมาก เพราะฉะนั้นเราเลยเล่นได้สองแบบคือแบบเคลียร์ลูกไปเรื่อยๆกับแบบเน้นปิดบอสให้เร็วที่สุดนะครับคือแบบนี้อันนี้คือแบบปิดบอสเร็วสุดใช่ไหมโอเค ตัวนี้เนี่ยบอสจะมีวิธีสังเกตอยู่คือบอสมันจะยกดาบด้านซ้ายด้านขวา ถ้ามันยกด้านซ้ายมันจะฟันด้านขวายกด้านขวาฟันด้านซ้ายอะไรแบบนี้ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเราไม่ต้องสังเกตขนาดนั้นก็ได้ครับ พื้นแดงโผล่เดินครับ พื้นขวาโผล่เดินมาทางซ้าย พื้นซ้ายโผล่เดินมาทางขวานะครับ สามารถวิ่งทันครับ ยังไงก็หลบทันนะครับ เลี้ยวหลบปึ๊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 บได้เลยนะครับ โอเค skill ต่อไป อันนี้ถ้าเกิดคุณหลบ skill นี้ไม่ได้ สมมติว่าคุณพลาดโดน skill นี้เข้าไปปึ๊บ มันจะโดนผลักออกไปกระเด็นสุดขอบจอเลย แล้วบอสมันจะ run skill ตารางหมากรุกออกมา skill เอ่อเส้นตรงเยอะๆออกมานะครับ อันนี้เนี่ยก็จะทำให้เราเล่นยากมากนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพยายามหลบ skill นี้ให้ได้นะครับ skill นี้มันก็จะไม่ใช้นะครับผม โอเค ต่อมาอันนี้เป็น skill เส้นตรงนะครับ แบบตรงๆเลยไม่มีอะไรเลย แต่เป็น skill ที่หลบยากพอสมควรเพราะว่ามันเร็วนะครับ อันนี้เนี่ยถ้าหลบได้จะดีมากนะครับ พยายามหลบให้ได้นะ อันนี้เร็วมาก ถ้าเกิดเราเดินแยกนะครับสกอตคนเดียวเนี่ยมันจะง่ายกว่า แต่ว่าแน่นอนนะครับการ control จะยากขึ้นนะครับ อันนี้แล้วแต่คนถนัดแล้วกันเนาะ สุดท้ายนะครับเป็น skill เอ่อพายนะครับหรือพิซซ่าอันนี้เนี่ยให้เราวิ่งมาหลบตรงที่ปลอดภัยนะครับ ก็ตามนี้เลยไม่มีอะไรมาก อ่ะมีสุดท้ายอันสุดท้ายจริงๆอันนี้นะครับ skill นี้จะเป็น skill ที่บอสจะเสกเอ่อวงกลมใต้ตีนของตัวที่มันเล็งเป้าออกมานะครับสามครั้ง ตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครเล่น step ดีๆนะครับหรือว่าไปเล่นกับเพื่อนเป็นปาร์ตี้เนี่ยนะครับแล้วเราโดนล็อกให้เราเอาที่โดนล็อกนะครับวิ่งฉีกออกมานะครับแล้วก็ไปยืนไกลๆนะครับจะเสกวงนะครับแล้วค่อยๆเดินแถวๆเดินเล่นไปก่อนนะครับไกลๆให้เพื่อนเราทำ damage ฟรีไป แต่ว่าถ้าคุณเล่นแบบกรุ๊ปรวมกันทั้งหมดแบบนี้นะครับคุณอาจจะเดินฉีกออกมาไม่ทันนะครับทำให้เอ่อวงเนี่ยนะครับมันจะทับทุกตัวสี่ตัวเลย ให้คุณเอาทั้งสี่ตัวเนี่ยวิ่งไปด้วยกันเลยครับวิ่งหลบไปเลยนะครับเสียเวลาแป๊บเดียว แต่ว่า play safe ครับรอดแน่นอนนะครับวิ่งหลบไปด้วยกันได้นะอันนี้คือ skill ทั้งหมดนะครับที่บอสมีแล้วก็เราจะได้ไปเจอกันนะครับอ่ะนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปเล่นกันนะครับก็ขอฝากผู้สนับสนุนนะครับร้าน Elastic Shop นะฮะรับเติมเกม Seven Knights ทู เติมถูกกว่าเติมเองนะครับใช้ ไอ ดี กับ Password ในการเติมนะปลอดภัยเพราะว่าเป็นจดทะเบียนขึ้นบริษัทชัดเจนนะครับสามารถตรวจสอบได้เอ่อเติมได้ทั้งแพ็กเกจนะครับคูณสองนะครับแพ็กเกจกิจกรรมนะครับแพ็กเกจรายเดือนอะไรต่างๆเติมได้หมดเลยนะครับอย่าลืมแวะไปใช้บริการกันได้เอาล่ะต่อไปเราไปเล่นให้ดูกันดีกว่านะครับโดยที่ผมจะใช้ comp speed ก่อนแล้วกันนะครับคืออาจจะไม่ใช่ทีม top speed run เพราะว่าเอ่อทีมนั้นน่ะมันใช้ได้กับพวกผู้เล่นที่มีของเยอะมากแล้วนะครับผมก็เลยเอาทีมที่ลดระดับลงมาหน่อยนะครับคือใช้สกอตนะครับมีชุบมีอมตะนะที่เหลือไม่มีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเล่นกันดูเลยดีกว่าว่าจะเล่นยังไงนะครับอ่ะไปลุยกันนะครับ เอาละมาท่านผู้ชมเริ่มมานะครับกรุ๊ปเพื่อนไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็กด tab เรดาร์ขึ้นมาคลิกบอสหนึ่งทีเพื่อที่จะไม่ให้มันเปลี่ยนเป้านะครับเวลาลูกเกิดแล้วก็กดสัตว์เลี้ยงไปเลยนะครับโดนตีทีเดียวกดสัตว์เลี้ยงเลยถ้าใครยืนไม่แข็งนะฮะให้กดไปเลย skill นี้มาหลบไปก่อนนะครับ แล้วก็ผมจะพยายามแยกสกอตออกมานะครับ เพื่ออ่าเผื่อท่านี้ ท่านี้ค่อนข้างแรงนะครับ ผมเลยพยายามจะดึงสกอตแยกมาอีกฝั่งนะครับ เพราะว่าตัวละครอื่นผมไม่ได้ใส่ประดับชุบแล้วก็ประดับอมตะมาเลยนะครับ ถ้าตัวละครอื่นโดน skill เมื่อกี้ไปเนี่ยอาจจะถึงขั้นตายได้นะครับ ผมเลยพยายามเอาสกอตเดินฉีกออกมานิดหนึ่งไม่ได้กรุ๊ปรวมทั้งหมดตลอดเวลา แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีประดับมากพอนะครับ เพื่อนๆสามารถกรุ๊ปรวมไปเลยได้นะครับ แล้วก็ยอมโดนท่านั้นไปได้ อันนี้บอสตีสกอตนะครับ โอเค ให้เอาตัวที่จะโดนตีนะครับ มาอยู่ใกล้ๆบอสนะครับ เวลาบอสใช้ ulti มันจะไม่เปลี่ยนเป้าไปตัวอื่นนะ อ่ะท่านี้เห็นไหมครับ โอเค โดนสกอตคนเดียว กรุ๊ปดึงออกมา แต่ว่าถ้าเกิดเล่นแบบนี้ต้องกรุ๊ปปล่อยกรุ๊ปปล่อยบ่อยหน่อยนะ จะเหนื่อยกว่านะครับ ท่านี้พิซซ่าโอเคดึงออกมา แล้วก็ปล่อยสกอตไปอีกด้านเหมือนเดิม แบบนี้ไปเรื่อยๆครับ เพื่อนๆเราจะไม่โดน damage เลย ส่วนสกอตมีดูดเลือด ค่อยๆดูดเลือดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ โอเค อ่ะ ตายแล้วนะครับ แบบนี้ โอเคไหมอ่ะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันต่อนะครับ take ต่อไปเราจะเล่นเป็น เออเราลองเปลี่ยนเป็นวินิโก้ให้ดูแล้วกัน เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นวินิโก้ให้ดู รอบหนึ่ง ทีมเป็นทีมเดิมแล้วกันเนาะ เป็นวินิโก้ก่อน ลองวินิโก้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปเล่น comp แบบยอนฮีดูแล้วกันนะครับ อ่า เมื่อกี้ไม่ได้ดูเลือดบอสเลย สมาธิอยู่กับการหลบ skill อย่างดีเลยนะท่านผู้ชมนะ อย่างเดียวเลย โอเค ต่อมานะครับ เผื่อเพื่อนๆสงสัยว่า เอ๊ะ เราเล่นวินิโก้เนี่ยได้ไหมนะ อ่ะ เราจะใช้วินิโก้เข้าไปนะครับ สมมุติว่าผมแทนเลนไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่า damage ผมพออยู่แล้ว ผมจบมาแล้วรอบหนึ่งเลยได้ buff เพิ่มพลังโจมตีมานะครับ โอเค เอาวินิโก้ใส่เข้าไป ปึ๊บแบบนี้นะครับ เล่นต่อเลย ขอแค่สกอตหลบได้แล้วก็ เอ่อ ตัวอื่นไม่โดนท่าเส้นตรงนะครับ เป็นโอเค ท่าเส้นตรงจะเป็นท่าที่หลบยากที่สุดแล้ว มาท่านผู้ชม
砕けるくだらない運命たち。
ต้องบอกก่อนว่าสกอตเนี่ยนะครับ มันมีโอกาสที่จะล็อกเป้าไม่ติดนะ ต้องบอกว่ายั่วยุไม่ติดสินะครับ โอเค กดสัตว์เลี้ยงนะครับ สกอตมันมีอัตรายั่วยุ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางครั้งเราซวยๆเนี่ยมันยั่วยุไม่ติดแล้ว เอ่อ บอสเนี่ยมันก็หันไปตีเพื่อนได้เหมือนกันนะ <laughs> พยายามให้สกอตอยู่ใกล้ๆบอสไว้นะครับ โอ้ยเกือบไม่มีช่องเดินช่องยืน โอเค จิ้ม เอาโอเค บอส ulti นะครับ สบายละ วินิโก้ ปึ๊บนะครับ แล้วก็บอส เอาวินิโก้จูบบอสไว้ เอาตัวอื่นออกไปห่างๆหน่อย อย่ามา อย่ามาจูบบอสนะครับ บอสเป็นของสกอตคนเดียวนะครับ ตึ้ม เข้าไป หมดยัง บอสตื่นยัง บอสยังไม่ตื่น ตื่น ตื่นแล้ว โอเค เป้าเปลี่ยนเป็นสกอตคืนละ โอเค ลบ ปึ๊บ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  ได้ ท่าหนึ่งเป้าหลบ อ่านี่ฮะ หลบไม่ทันนะครับ จริงๆ ท่านี้หลบไม่ทันจริง ปึ๊บ ย้ายมา ย้ายไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้พิซซ่า พิซซ่าหลบก่อนแป๊บนึง โอเค แล้วก็ปล่อยเพื่อน เราวิ่งมาอีกด้านหนึ่งเหมือนเดิม ปึ๊บ ดูดเลือดไปเรื่อยๆ สกอต สกอตมียั่วยุ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ บางครั้งก็พลาดได้นะ <laughs> ถ้าสกอตพลาดดูดเลือด เอ้ย ดูดยั่วยุไม่ได้เนี่ย ก็ ก็รีแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ <laughs> โอเค ทุบมัน อันนี้ตายไหมตายแล้วมั้งเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค สกอต จูบบอสไว้ จูบบอสไว้นะครับ เดี๋ยวเซอินมันแย่งนะครับ อึบอึบอึบ นี่แน่ โอเค สกอตนะครับ โดนตบไปหนึ่งที เสกเกาะดึงกลับมา โอเค ผ่านแล้ว ทำแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ จะเห็นว่าเอ่อเพื่อนในทีมเราจะไม่โดน damage เลยนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ตัว heal มีแค่สกอตคนเดียวนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องทำให้สกอตเนี่ยอึดหน่อย แล้วก็ถ้ามีประดับดีๆ ก็ใส่ไปที่สกอตนะครับ เป็นหลักนะ อ่ะทีนี้เรามาดูสภาพการเล่นแบบเกมยื้อกันบ้างดีกว่าว่า ถ้าเราปรับใช้เป็นพวกยอนฮีเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับ แน่นอนว่าเอายอนฮีมา speedrun แบบนี้ได้ไหม ได้นะครับ ผมพาเล่นแบบ speedrun ดีกว่า อ่ะค่อยๆลองทีละแบบแล้วกันนะครับ ผมจะพาลองหลายๆแบบนะ เผื่อเพื่อนๆอยากจะลองนะครับ อ่าผมเอาเป็นยอนฮี speedrun เนาะ ลองยอนฮี speedrun นะครับ อ่ายอนฮี speedrun อันนี้จะสบายหน่อยเพราะว่า เอ่อ พูดไม่ถูกต้องบอกว่าอันนี้เป็นทีมตรงกลางระหว่างทีม speedrun กับทีมยื้อใช่ไหม อันนี้เนี่ยเราจะเคลียร์ลูกได้ด้วย แล้วก็จบเร็วด้วยนะครับ แต่ว่าจะจบไม่เร็วเท่าทีมเมื่อกี้ เพราะว่าตัว damage อย่างยอนฮีเนี่ยมันไม่ได้เร็วเท่ากับพวก ดี พี เอส หลัก ใช่ไหมครับ โอเค เราลองเลยผมขอเปลี่ยนเป็นเลนแล้วกันนะ เพื่อความเท่นะครับ <laughs> ลุย
この手で砕けるくだらない運命たち。
เริ่มมานะครับเหมือนเดิมเราต้อง เตรียมกดอมตะนะครับ เราก็กรุ๊ปบอสนะครับ ตีทีหนึ่งนะครับ แต่มีข้อเปลี่ยนแปลงไปอย่างหนึ่งคือเราต้องเอ่อลากนะครับยอนฮีเข้ามาใกล้ๆด้วยนะครับ อย่าให้มันอยู่ไกลจนเกินไป ไม่งั้นเนี่ยมันจะเดินหลบ skill ไม่ทันนะครับ อ่าแบบนี้ เต้นตรงหลบไม่ได้ละยอมโดน โอเคกรุ๊ปดึงออกมานะครับ แบบนี้นะครับ ให้คิดซะว่ายอนฮีคือตัวตีประชิดนะครับ แล้วก็เล่นไปเลย ปึ๊บโอเคนึกว่าโดนเมื่อกี้เกือบแล้ว ปุ๊บมันยอนฮีจะเคลียร์ลูกไปเรื่อยๆนะครับทำให้บอสตีไม่แรงมาก ทีมนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถรับ damage บอสได้ดีขึ้นนะครับ สกอตจะเอ่อไม่โดนแบบ one shot ตายง่ายๆนะครับ แล้วก็ยอนฮีเนี่ยเดี๋ยวค่อยๆ burst damage ไปเรื่อยๆ แบบนี้เราเล่นแบบนี้ก็ได้เหมือนกันจะ safe กว่าเมื่อกี้นะครับ ถ้าใครมีเอ่อยอนฮีแรงๆนะ ต้องบอกก่อนว่าต้องเป็นยอนฮีแรงๆนะครับ ไม่ใช่เอายอนฮีแบบไม่อัพอะไรเลยมานะ มันไม่ได้นะครับ อ่าเพราะว่ายอนฮีของเราเนี่ยเราแทนตำแหน่งของตัว damage ดี พี เอส ไป เพราะฉะนั้นยอนฮีเนี่ยต้องมี damage สูงนะครับระดับหนึ่งสกอตเข้าอมตะนะครับพลาดไปแล้วเมื่อกี้ไม่เป็นไร ไม่คิดว่าจะโดนแรงขนาดนี้นะครับ จัดไปแล้วจบช้านะครับ อืมตอนนี้สกอตเหลือชุบได้ครั้งหนึ่ง เราพลาดไม่ได้แล้วตรงนี้
子守歌を歌わ
ulti ยอนมา โอเค บอส run skill เรื่อยๆนะครับปึ๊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 บสกอตเปิดโล่อมตะ แล้วก็ไม่ใช่อมตะดูเลือด ulti ดูเลือดสวย โอเค อีกนิดเดียว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบนี้นะครับก็ได้เหมือนกัน จะเห็นว่ามันเล่นยากกว่าเอ่อทีม speedrun ใช่ไหมครับ เพราะว่าเกมมันยื้อกว่าเดิมครับ มันนานกว่าเดิม พอมันนานกว่าเดิมโอกาสที่เราจะพลาดก็จะมากขึ้นครับผม อ่ะทีนี้ลองไปเล่นทีมแบบปุถุชนธรรมดา basic สุดๆนะครับเป็นทีมที่เน้นเกมยื้อยอนฮีแบกคนเดียวจะให้ดูเลยว่า ช้ามาก เล่นยากมากนะครับไปดูกันเออแต่ว่าถ้าใครที่ปั้นยอนฮีมานะครับพลังเยอะๆเนี่ยก็พอจะทำอีกวิธีวิธีสุดท้ายได้นะฮะแต่ว่าถ้าใครไม่ได้ ดันยอนฮีมาเลยเนี่ยบอกเลยว่าไม่สามารถใช้เคสชั้นสิบห้าได้แน่นอนเพราะว่า damage จะไม่ทันนะครับ เอ่อเพราะว่ากรณีนี้คือเราจะถอดตัว damage ออกไปอีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นตัวลดเกราะด้วยนะครับนะแล้วเราไปใส่เป็นตัวละครอย่างคารินเข้ามามันจะทำให้ทีมเราอึดขึ้นนะครับมี heal กันพลาดได้มากขึ้นแต่ ถ้าเราหลบ skill ได้มันก็ไม่จำเป็นถูกไหมครับยอนฮีแต่ไม่เป็นไรผมจะเล่นให้ดูอ๋อเมื่อกี้ผมลืมเปลี่ยน mastery ด้วยนะเออเราเล่นยอนเราต้องใช้เป็นพิสัยไกลนะครับ skill หมู่ด้วยโอเค ลองดูว่าผมจะสามารถผ่านด้วยทีมนี้ได้ไหมนะ
この手で砕ける砕け
มาท่านผู้ชมนะครับเริ่มมาเหมือนเดิมเลยนะฮะก็กรุ๊ปทีมก่อน tab ทีหนึ่งเลือกบล็อกเป้าดึงเพื่อนเข้ามาใกล้ๆเตรียมกดสัตว์เลี้ยงปุ๊บโอเค setting ทีมแบบนี้นะครับเหมือนเดิมแล้วก็รอหลบ skill อย่างเดียวโฟกัสไปที่พื้นนะครับมันใช้ skill อะไรก็ขยับนะครับเรามีตัวตีไกลสองตัวนะครับจะเดินค่อนข้างยากนะครับผมบอกก่อน เพราะว่าเพื่อนๆเราอยู่ไกลกับเรามากนะครับเวลาเราลากหลบ skill เนี่ยอาจจะช้าเกินไปทำให้ลำบากนิดนึงสกอต heal เสกเกาะสักอย่าง คือนี้ใส่คารินมาแต่สกอตยืนไม่ได้คืออะไรวะ คือเล่นธรรมดาสกอตยังยืนไหวเลยถามจริง โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
歌を歌ってあげるわ。
เอ้ยโอ้โหอ๋อเลือดไหลติดเลือดไหลนี่ว่า วัด ไม่ชุบเหรอคารินอ๋อมีสกอตมีชุบโอเคสกอตมันติดเลือดไหลได้ไงวะอันนี้ผมดึงยอนกับคารินมาใกล้ๆเลนก่อนนะมันไกลเกินไป เมื่อกี้ติดเลือดไหลนี่เองก็ว่าอยู่ทำไมแทงไม่ได้ โอ้โหติดเลือดไหลได้ไงวะเนี่ย เอ้ยดึงออกมาโอเคเกือบไม่ทัน ห้าเดียวโอเค โอ้ ปึ๊บอืม โอ้ยส่วนแล้วผมไปกดดึงเพื่อนเข้ามา ว่าจริงไม่เป็นไรคารินยังมีชุบอยู่ไอ้ท่าเมื่อกี้เราต้องให้สกอตเดินไปหาเพื่อนก่อนแล้วค่อยดึงนะ เมื่อกี้เนี่ยผมไปดึงเพื่อนเข้ามาในวงนะครับผมเดินพลาดนะ มันคล้ายๆกับอารมณ์วาเลียนนะครับเวลาวาเลียนมันเปิด skill วงกลมอะแล้วเราหลบไปได้นะครับตอนนี้คารินโดนเลงผมเปลี่ยนไปเล่นคารินก่อน เปลี่ยนไปเล่นคารินก่อนรอสกอตใช้ skill ดึง โอเค ออกมา ผมเปลี่ยนไปสกอต ปึ๊บ วงกลมอีกรอบนึงแล้วปล่อยเพื่อนไปเลย ได้ละ ครึ่งวงกลมเพื่อนอยู่ไกลมากขอดึงเข้ามาใกล้ๆหน่อย โอเค เมื่อกี้สกอตตายนะครับผมขอล็อกเป้าใหม่นิดนึงนะครับ อืมพยายามล็อกเป้าอันนี้ต้องวิ่งมาหาเพื่อนก่อนแล้วค่อยดึงเพื่อนออกมานะครับ เลนโดนเหรอ นี่แหละเลนแม่งตัวซวยนะจริงๆ เอาใกล้ๆนิดนึง รอคารินชุบทันไหมเนี่ยชุบทันแหละ
歌ってあげる。
ทันอยู่ทันอยู่
眠りなさい。
อืมเสียจังหวะนิดนึงแย่แล้วเดี๋ยวบอสมัน ulti อาสกอตถอยมา ตอนนี้ยังไม่มีเลนเลนยังไม่มานะครับไม่ต้องโดนอีกฝ่ายเออไม่ต้องกลัวว่าเลนจะโดนนะครับสวย บอส ulti อีกรอบนึงได้ละ ปึ๊บ ก็จังหวะนี้ผมเอาเหมือนเดิม อยู่ไกลเกินนะครับขยับมาหน่อย <laughs> ดี พี เอส ตกนิดนึงไม่เป็นไรนะจังหวะเดินเอ่อรวมทีมนะครับ ได้ไหมทำดีสกอตสวยมากถูกต้อง skill อะไร ปึ๊บ โหเริ่มเริ่มผมเริ่มเริ่มช้าแล้ว
眠りなさい。
บอสทำอะไรโอเค วงกลมมองไม่เห็นอุกกาบาตบัง ล็อกเป้าดึงออกมาเอ่อวิธีสังเกตถ้าวงกลมนะครับไอตัวตัวหนังสือมันจะกระพริบนะครับ มันจะกระพริบสกอตเป็นสกอตนะครับเมื่อกี้นะครับแล้วก็ให้เราเตรียมออกเดินเลย ถ้าเกิดเรามองทันนะ <laughs> โอเค ท่าเดียวมา สิบหกเปอร์เซ็นต์ นิดเดียว ดึงออกมา โอ้เหนื่อยมากอันนี้เล่นแบบเพื่อนเราไม่มีประดับนะครับทำให้เออพลาดไม่ได้เลยนะ พลาดไม่ได้เลย ปึ๊บยุยุ
歌ってあげる。
อันติไม่ใช่อันติเอ่อครึ่งฉาก ไอ้บอสนิ่งแปลกๆอ๋อมันชาร์จอยู่ สามเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย โอเคอันนี้เหมือนเดิมเมื่อกี้ชื่อสกอตกับพริบนะครับ สวยจบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์สุดท้ายรับไปซะ โอ้โห นะครับได้เหมือนกันจะเห็นว่าการเล่นทีมที่เป็นทีมยอนฮีนะครับหรือว่าทีม basic เนี่ยนะครับจะใช้เวลาในการเล่นนานกว่ามากๆเลยนะครับอ่าแล้วก็ไม่ได้ง่ายกว่าด้วยนะครับนอกจากนานกว่าแล้วยากกว่าด้วยเพราะว่ามันต้องให้เราเนี่ยหลบ skill มากกว่าเดิมนะครับทำให้มีจังหวะพลาดสูงนะครับแต่ก็อันนี้คือการเล่นให้ดูว่าเออเราไม่ได้ใส่ประดับชุบอมตะให้กับตัวอื่นเลยเราใส่แค่สกอตคนเดียวนะครับมันเลยอาจจะตึงๆหน่อยนะถ้าเพื่อนๆมีประดับนะครับชุบหรืออมตะมากกว่านี้นะครับเพื่อนๆสามารถใส่ให้กับตัวละครนะครับในทีมตัวอื่นได้จะทำให้เราพลาดได้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรนนะครับเรนเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีโอกาสโดน skill ไอ้วงวงสามวงเนี่ยมากสุดแล้วเพราะว่ามันอยู่ใกล้บอสมากนะครับถ้ามีอมตะใส่ให้เรนจะดีขึ้นนะครับหรือไม่ก็ตายเกิดไปเลยก็ได้นะอ่ะประมาณนี้ครับทั้งหมดทั้งมวลสำหรับบอสเนสตราเซอินชั้นสิบห้านะก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับจะสามารถตะลุยได้ผ่านชั้นสิบห้านะครับแล้วก็ได้ลง raid ปาร์ตี้ชั้นหกซึ่งจะมีวิธีการเล่นเหมือนกันนะครับใช้ speedrun เหมือนกันเลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย